สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้า มื้อนี้มาซอยงานเฮือนลูกแอวเด้อจ้า กับลูกตั้มเด้อจ้า มื้อนี้เพิ่นสิตักหยัง <laughs> เพิ่นสิทำบุญ 100 วันยายคำพันธ์เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เลยมาเฮ็ดหมกซอยเด้อจ้าเด้อ
มาถ่ายเอาคนเฮ็ดเตียงนำ
<laughs> บ่ได้ไปทางใดดอกจ้า เฮ็ดง่ายๆ เพิ่นว่า จักหน่อยผู้ใดจักจะได้เฮ็ดเด้อจ้า ตอนนี้ยังแกะหอมอยู่เด้อจ้า แต่เสียนหน่อไม้แล้วแล้ว เอาไปต้มแล้วเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าเด้อ นี่เสี่ยวสองเสี่ยวเด้อจ้า นี่มาซอยเนื้อซอยงานเขาเด้อจ้า นี่ เนื้อหมู
เสี่ยวงากับเสี่ยวดิ้งนะ
เออ <laughs> เสี่ยวงากับเสี่ยวดิ้งเด้อนี่ นี่เสี่ยวเต้นดีๆ นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่งานบุญบวชนั่นแหละ ใส่กระโปรงงามๆ นั่นแหละเสี่ยว เห็นบ่ เขายังสวยอยู่ ยังงามอยู่ เสี่ยวสองเสี่ยว แต่ยายเฒ่าแล้ว ตอนนี้เขายังเท่าใดปี
เท่าใดลง คือบ่ทันมี
ฮะ
59 แล้ว
เออ พวกนี้ 59 แต่ยายนั่นยังว่า เออ ยายเสี่ยวแต่เด็กน้อยเด้อ
เสี่ยวผ่านไม่บอกเสี่ยว เสี่ยวเด็กน้อย เฮ้ย เขาเสี่ยวนำ
ยายก็มักม่วนจังซี่แหละ เฮ็ดหน่อไม้
ปิดไปตัวนั้น
นี่สร้างภาพมานี่
เด้อ ใครเฮ็ดหน่อไม้ก่อนดิ
หน่อไม้ต้มจืดใส่หมู ใส่กระดูกหมูค่ะ
จ้ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเด้อนี่
ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อจ้าเด้อ
บ่ต้องใส่ก็ได้อะ
มาซอยงานลูก
สาว
เออ มาซอยงานลูกสาวเด้อจ้า กะลูกต้อมกับลูกแอว เออ เพิ่นเฮ็ดบุญร้อยวันย่าเพิ่นเด้อจ้าเด้อ
โอ้ นะคะ นี่ ถูกสุขลักษณะจ้า
จ้า หมกหน่อไม้เด้อจ้า ใส่หมูสามชั้นจ้า เป็นตาน่าแซ่บเนาะจ้าเนาะ
พี่น้องอยู่ออสเตรเลียมาทันนะจ๊ะ บินมาทันเด้อ
นี่เด้อจ้าแม่ครัว
แม่ครัวอยู่นี่นะคะ
นี่จ้าแม่ครัวงามงาม มีแต่คนงามงามได้ตัวน่ะกับพี่สาว
แม่นบ่ล่ะ สีเหมือกเหมือกเลยแม่ครัว
แม่ครัวซ้ำสี
พ่อ พ่อ
จ้า เห็นบ่
โอ้ บ่ต้องซีมดอก สีมันอร่อยแล้ว สีให้แล้ว บ่ต้องซีม
เอ้ย มึงดูตัวอย่างเลยนะ มึงหั่นนะ
สอง อุ้ย เฮ็ดหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญ 100 วันเด้อจ้าเด้อ เออ จังน่ะแซ่บเนาะ
นี่ก็งาม ก็แซ่บแล้ว
ตัวนี้ซอยแกงจืดเนาะ
เออ ต้มจืดใส่กระดูกหมูจ้า
ต้มจืดใส่กระดูกหมูเด้อจ้าเด้อ
กระดูกหมู ต้ม
เพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นบอกเด้อจ้า หากเฮ็ดไว้เด้อจ้า เด้อจ้า เริ่มห่อแล้ว เริ่มห่อแล้วเด้อจ้านี่ อุ้ย ใส่กะทิ ใส่หมูสามชั้นเด้อจ้านี่ กำลังห่อเด้อจ้านี่ น้องสาวกำลังห่อ
มาดิ มาดิ แจก
ห่อซอยกันเด้อจ้า อุ้ย เอาไปแจกหมดบ้านหัวหน้าก็บ่หมดเด้อ นี่เฮ็ดหลายปานนี่
ไปงานก็ซ่าง แม่เคยเฮ็ด กินเลย บ่กิน ยังว่าบ่กินเลยยังว่า
เฮ็ดแจกเด้อจ้า เพิ่นว่าเฮ็ดแจก เอาไปแจกหมดบ้านหัวหน้าเลยเด้อนี่
แจกหมดบ้านหัวหน้า
จ้า จ้า
เก็บภาพไปแล้วเว้ย
ไม่เอ้ย
จาไมก้า
ยายจาไมก้า พาม่วนจ้า จ้า
เปลี่ยนสำนักกัน
อยากกินอยาก จ้า นี่มันนึ่งแล้วนี่ นึ่งไว้เด้อ ซึ่งหนึ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ยังบ่ทันบก ตาย ตาย ยังบ่ทันบกอยู่
ไม่ถึงก็ทำก่อน
เอ้ย บ่แซ่บ มันอยู่เบิ่ง มันมีแต่ตอน เอ้ย
ตอนเอเล่เลย
หน่อไม้บ่มีเนาะ มีแต่ตอน
ตอนอร่อยมาก
เด้อ ซิมแล้วเด้อจ้านี่ สุกละ
อร่อยมากเลย
อ้าปากสักปาก เยี่ยมเลย
แซ่บบ่จ้า
เยี่ยม
เออ เยี่ยม เยี่ยม
อู้ อยากจะมาไก่ให้แซ่บเนาะ ใหม่
ซอยกันเลยจ้า นี่
นี่เห็นบ่นี่ เป็นตาแซ่บ
เออ เป็นตาแซ่บ มันมืดเนาะ มันค่ำแล้ว จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า เฮ็ดหมก นี่งานนั่นนี่เขาเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดี
ยายจาไมก้าเลยเด้อจ้า
ด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เห็นบ่นี่แล้วล่ะ นี่
ตัวนี้วิดีโอเลย
เออ จ้า เอ้ย นี่สุกแล้วเด้อนี่ ฮะ
สุกแล้วจ้า
ตัวผู้นี่ซึ่งหนึ่งเด้อจ้า นี่ สองซึ่งเด้อจ้าเด้อ เออ